ข้าวเหนียวถั่วดำมะพร้าวอ่อนนะคะ ติ๋มจะมาลองชิมดูนะคะ อร่อยค่ะ หอมหวานดีนะคะ ตามติ๋มไปดูวิธีทำเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ครัวคุณติ๋มพามาเข้าครัวทำขนมหวานทานเล่นอีกแล้วนะคะ ข้าวเหนียวถั่วดำมะพร้าวอ่อนนะคะ อันนี้ก็จะมีถั่วดำติ๋มแช่ 100 กรัมนะ ข้าวเหนียว 200 กรัมนะคะ ติ๋มจะแช่ข้ามคืนเลยนะคะ พรุ่งนี้ค่อยมาทำกันนะคะ อันนี้ติ๋มซื้อมา 500 กรัม ติ๋มแช่แค่ 100 กรัมนะคะ เอาน้ำใส่แล้วแช่ไว้ข้ามคืนเลยค่ะ ก่อนจะแช่ล้างก่อนนะคะ ผ่านข้ามคืนมาแล้วนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ มันจะพองโตขึ้นเล็กน้อยนะคะ ติ๋มล้างทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้ว ติ๋มจะเอามาใส่หม้อแล้วก็เอาไปต้มนะคะ ใส่น้ำลงไป 600 มิลลิลิตรนะคะ ถ้าโถเราไม่เปื่อยก็เติมอีกได้นะคะ มันจะใช้เวลานิดนึงนะ มันจะเปื่อยก็นานหน่อยนะคะ โถดำนะ ติ๋มจะมาดูแล้วนะว่าเปื่อยยังนะคะ เปื่อยแล้วนะคะ ติ๋มจะพักไว้แล้วก็มานึ่งข้าวเหนียวเรานะคะ ต่อไปติ๋มก็จะนึ่งข้าวเหนียวนะคะ ติ๋มจะมาดูข้าวเหนียวว่าสุกยังที่เรานึ่งแล้วนะคะ สุกแล้วนะคะ นิ่มแล้วนะ ติ๋มจะพักไว้แล้วก็ไปทำตัวน้ำกะทินะคะ น้ำกะทิติ๋มใส่กวางเล็กนะคะ 150 กรัมนะคะ ติ๋มจะใส่เนื้อมะพร้าวกับน้ำมะพร้าวอีกหนึ่งลูกนะคะ น้ำกับเนื้อมะพร้าวนะคะ ถ้าชอบความมันก็ใส่กะทิเยอะก็ได้ ไม่ต้องใส่น้ำมะพร้าวก็ได้นะคะ น้ำตาลทรายแดงอีก 12 ช้อนโต๊ะนะคะ ชอบหวานมากกว่านี้ใส่มากกว่านี้ได้นะคะ ลองชิมรสดูได้นะคะ ความหวานนะคะ เคี่ยวให้น้ำกะทิเรามีกลิ่นหอมนะคะ กลิ่นหอมดีแล้วต่อไปติ๋มก็จะใส่ถั่วลำที่เราต้มเมื่อกี้ลงไปนะคะ ข้าวเหนียวค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ถ้าชอบให้มันมีน้ำเฉอะแฉะก็คนให้มันเข้ากันดีแล้วก็มันเดือดก็พอนะคะ อันนี้ติ๋มจะเคี่ยวไปเรื่อยๆให้น้ำกับน้ำมะพร้าวเราจนแห้งนะคะ ติ๋มเคี่ยวมาสักพักน้ำมันก็เริ่มแห้งแล้วนะคะ ถ้าชอบให้มีน้ำก็ไม่ต้องให้มันแห้งก็เลยนะคะ อันนี้ติ๋มจะเคี่ยวให้น้ำมันแห้งเลยค่ะ เมล็ดข้าวก็ไม่เละนะคะ ยังเป็นเม็ดใสดีอยู่ค่ะ คนเรื่อยๆนะคะ มันอาจจะติดก้นหม้อได้นะ เพราะว่าเรามีข้าวเหนียวมันอาจจะมีความเหนียวนะคะ
เฮ้ยป้อมบนมันก็แตกเราระวัง โอ้แม่งใหญ่ เอาเพื่อน เฮ้ยมันเตะป่า ตายเถอะ โอ้อะไรเนี่ย แต่เราไม่ตาย เกือบตาย เฮ้ย เขานั่งเข้าไปช่วยก็ตายอย่าง
น้ำกะทิกับน้ำมะพร้าวเราเริ่มแห้งแล้วนะคะ
แล้วมันเสียพุ่งฟรีอ่ะ โอ้ได้สักตัวไหมเนี่ยไม่คุ้มเลย
ต่อไปติ๋มก็จะปิดแก๊สแล้วไปชิมรสดูค่ะ
เสียพุ่มฟรีสองทีมันจะเข้ามันจะได้ไปล็อกขา
มาค่ะ น่าทานมากเลยเนี่ยค่ะ ติ๋มจะมาตักใส่ถ้วยแล้วลองกินดูนะคะ
แดงมันเอาไว้ มันเอาไว้คอมโบนะถ้าสมมติมีตัวมาอีกอะมันจะสู้ยังไง
มาลองชิมดูค่ะ
พี่เขาว่า นี่เกมเฉย น้อย
หอมหวานมันดีนะคะ อร่อยมากเลย ลองไปทำกันกินดูนะคะ อร่อยจริงๆค่ะ มันจะหอมมันมากเลยค่ะ
โอ้โหแล้วอ๋อเดี๋ยวเราไปทำไม
หอมมะพร้าวอ่อนนะคะ ข้าวมันก็ยังเป็นเม็ดอยู่นะคะ ติ๋มเคี่ยวมาทั้งนานยังเป็นเม็ดอยู่เลยค่ะ
อ๋อมันเหลือนิดเดียวเองมันกันไม่ได้แล้วเชียว โหอะไรไม่พูดเป็นเดียว
อร่อยค่ะ อร่อยจริงๆ
รู้เป็น
ลองไปทำกินดูนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นะคะ วันนี้ก็ติ๋มขอลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ
เอ้า เพื่ออะไรวะไม่กันบนหน้า แล้วมันเดินไปกันบนแต่มันไม่กัน ดูไข่มัน มันยังไม่ตีคลิป
ขออนุญาตกินให้เต็มที่ก่อนนะคะ
อยู่
อร่อยมากเลยค่ะ
ไม่ได้มีการดูดาร์กแล้วมีคนดูไหม ไม่ไปไหนใครลงกล้อง โอ้ยเปิดไม่ไปเลย แล้วโอ้ใครสรรหาไปปล่อยอุปกรณ์เลยว่าเลย
น่าทานมากค่ะ
ใคร โอ้ย แล้วโอ้